เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องมาดี เอา เอายังเอาไปก่อนยัง คอยคอยคอย คอยคอยไม่ได้ คอยคอยคอยเอาดี ดีๆมึงก็ดีๆนั่งดี ข้างขวาให้สวยเออช้าๆเอาหมอบลง หมอบเอา เอาลุกขึ้นเอาหวัดดีสวย อุ้ยสวยๆ เอาข้างขวาเอา เอาหวัดดี เนี่ยหนีไปหนองแม่นากลับมาเนี่ย เอาโดนไปได้ดีก่อนนั่งลงหวัดดีก่อน หวัดดีเออเออเออเอาหวัดดีเออสวยสวยเออเอาเอาลูกอ่ะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแค่นี้ แค่มือแค่จังเลยนะมานี่เลยไม่ให้จับเดี๋ยว เสริมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจบเสริมทั้งนั้นคือหมด